เหมือนกันเลยชอบสีชมพูเหรอเปล่าชอบโตะโอ้โหดี
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
ดี
เอาทางตรงคือทางที่ดีที่สุดนะคะ
โอ้โห ใช่อะ
ก็คือตัดเข่าไปเลยสิครับ โอ๊ยโอ๊ย
กูอย่างชอบโตะขับรถเลย <laughs>
เดี๋ยวจ้วกนะเดี๋ยวจ้วกนะโตะ ทำดีๆ เอาดิเอาดิเอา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 เดี๋ยวเอาเอา เอาเอา เอาเอาเออเออแล้วแต่ เอาไปเลยเออ
เออ
นี่
นี่ เตยน่ากลัวกูต้องทำอะไรอ่ะ
อยู่เฉย
โอเคมึงต้องบอกกูนะมึงดูแลกูนะมันน่ากลัวมากไอ้เชี่ย เตยอย่าทิ้งกูดูแลกูด้วยถ้ากูตายอ่ะ ถ้ากูตายอ่ะ กูไม่มีปืนนะเตยไอ้เชี่ยมันยิงแล้ว
ก็ไม่
เตย เฮ้ยโตบีบแต่มึงเอาปลากูออกมาทำไมอ่ะ
อืม
ไอ้สัตว์เด้อ
<chuckles> ไปเร็วไปเร็ว
กูมาแล้ว
ไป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 
กู โคตรเชี่ยเลย
ไปดิ
กูอย่างชอบเลย กูอยู่
ถ้าทำภารกิจแบบนี้นะ
กูไม่ลงได้ไหม
ได้อยู่แล้วนะ
เราตกปลาระเบิดแล้วอ่ะ มึงพูดแล้วนะว่ากูไม่ลงได้อ่ะเตย
เออ
โอเค อุ๊ยอุ๊ยระเบิด
อุ๊ยอุ๊ย ระเบิดไป อ่ะแล้วสลับที่กันหมดเลยเอา
เฮ้ยเดี๋ยวมันให้กูขับเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมันเตยนี่หว่า เตยโตมาแล้วขึ้นรถโต ขึ้นรถโต กูขอเชื่ออะไรครับนี่อ้าวไม่ใช่กูมันมาอยู่ที่ไหนวะโต
ที่เลยเนี่ย
มึงกูว่าไม่ตายมึงมันไม่ถูก
อย่าเพิ่งรีบเร็ว
มันไม่ได้
เราจะตายกันหมดเพราะอย่างนี้แหละ ใช่ไหม
มึงเคยเห็นมีมที่เขาจะทำอะไรจริงจัง ตลกคาเฟ่เหรอมึงโตปวดหัวแล้วโตจะไม่มาเล่นด้วยอีกแล้วนะเอาจริงๆ
อืม
กูข่าวไอ้จอนเมื่อกี้ไม่หายอ่ะ
อืมไอ้เหี้ยแล้วมันแบบสลับกันขึ้นสลับกันลง เก้าอี้ดนตรี
กูไม่ไหวแล้วอะอะไรก็ไม่รู้
อยากรู้ว่าโตะคิดอะไรอยู่เตยก็อยากรู้ว่าโตะคิดอะไรอยู่
มึงคือโตแบบกูพูดเลยนะกูสงสารอะ กูว่ากัปตันกับโตกุมขมับอะเมื่อกี้
อืม ไอ้เหี้ยเราแบบ ผลัดกันเข้าผลัดกันออก
NamiFia ไม่มีปืนอยู่คนเดียวเจียมเจียมมากอะเอาจริงๆนะ
ขับรถ แบบ
แบบนี้แหละ
เฮ้ยเขาไม่ชนเลยนะ
เออ
ว่าไปนะ
ว่าไปนะ เฮ้ยมึงไปว่าเขาอะเขาไม่ อย่างโหดอะ
โคตรโหด
เอาแล้วคนตกหลุมรักโตเต็มแล้ว
ดูดิโห
เล่นฟอร์แฟตว่าเท่แล้วเจอเกมนี้เข้าไปกร้าวใจ
เท่กว่าเดิมสุดอะ
กร้าวใจไปเลย
โตต้องไปหาอาคารจอดแล้ว ขึ้นไปโตะเออ สูงที่สุดเท่าที่สูงได้ เออวาซานเอ้ยกระพริบปิบปิบแล้วกระพริบปิบปิบแล้ว
เขามีปืนกันหมดเลยวะ
นี่คือรอดแล้วนะ
กูจะไม่ลงจากรถ กลัว
โยโออิงอืเออโย
โหเกินกับตันเกิน
โยไปเออไปโยโย
โอ้ อะไรจะชิลขนาดนั้นนะ
เกิน
เออเหวเหวเออ
งง
ทุกคน ได้ดูโตะนั่งกุมขมับอยู่ในรถเนี่ยมาดูดิ
เย
mission ผ่านแล้ว
้ Mission Pass เรียบร้อยเห็นไหมคะทุกคน แค่นี้เราก็รอดแล้วค่ะ ว้า โคตรจะ easy easy นึกถึง Need for Speed อ่ะ
เออ นึกถึงเลยอันนี้
อ้าว
for speed <laughs> ลงมาอย่างเท่เลยนะมึงโตะ
อ้าว
What up, though? I heard you took a little visit to the base.
โตะลงมาอย่าง เท่เลย นะ
โอ้พ่อหนุ่ม
I don't know why the government trying to destabilize their own
กูละเหลือจะเชื่อเลยไอ้สัตว์
ตายเถอะ
fucking currency,
เอา
but we're going to put an end to that shit real fucking soon.
เหตุผลที่สละรถคืออะไรคะ
ติด <chuckles>
<laughs>
ล้อติด